สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบมาพ้อกันกับเจ้เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ สวัสดีสิ สวัสดีก่อนเร็วๆ ทำสวยๆ พี่น้องเอ้ย เมื่อวานบ่ได้ถ่ายคลิปจ้า คลิปเมื่อยแฮง ท้องเสียเมื่อวานเบิดมื้อ ตาโกนกุกวึกบุกบุก มา มากินข้าวค่ะ ยังบ่มีแฮงอยู่เดี๋ยวนี้นะ ทำหกไปแล้ว กินเร็วๆ สกายเคี้ยวเร็วๆ กินช้าไปก่อนนะ ใครช้าอยู่บ้านเสร็จแล้วค่อยไป
ไปไหน
ไปเล่นสวนเหมือนเดิม แล้วก็เอามันไปปูนอนนู่น มันร้อน สกายก็กินข้าวให้เสร็จแล้วค่อยไปทีหลังนะ เขาช้าน่ะ ให้ก็กระท่อมก็กินเร็วๆ เคี้ยวเร็วๆ นั่นแหละ ไม่มีแรงเลย หมดแรงเลย จะหมดแรงแล้วเนี่ย กินให้หมดนะ จ้า จะไปกินอะไรท้องเสียนะ เอาไปกินอะไรท้องเสียนะ
อะไรนะ
เจ็บนะ
อะไรนะ
ท้องเสีย
ไม่รู้ เขาถามคนในกล้อง เขาถามผู้ชม
กินเร็วๆ กินข้าวเช้า จะเอาผักนะ คนไหนไม่กินผัก หืม
คนอยากจะตาย
ผักแครอทเนี่ยอร่อยหวาน อ่ะ ตักก็จะได้แบบนั้น กูให้แล้ว โอ้ย
เออ
ที่ไปกดน้ำให้น้องด้วยกดมากินด้วยกันแหละ อย่าเล่นกินดีๆ เดี๋ยวแม่ดุ อยากให้แม่ดุเหรอ แล้วก็รีบกิน กินช้าเดี๋ยวแม่ดุอ่ะ เรียกน้ำเจ๊มาได้เลย เอาน้ำให้เจ๊มาด้วย
โอเค
สีส้มน่ะ
โอเค โอเค
ถือไม่ได้บ้างนะ เออมา เอาทีวีมันเปิดขึ้นมานะ มันติดไม่เฉยๆใช่ไหม มันไม่ได้เปิดเนาะ ไปซิงเร็วๆสิ เคี้ยวเร็วๆ จะหัวเราะ น้ำเย็นนะ เราตักเยอะจังกินหมดเหรอ
ไม่รู้ มันจะได้ไม่ต้องตีผิวที่นี่
ดูแล้วเจ๊จะหมดละ แล้วไก่ไม่ได้ครึ่งเลย
อ้าวหนูก็เป็นคนกินผักกินอะไรก็ได้นะ มันไม่ได้ตามใจเหมือนสกายอ่ะ มันไม่ได้เหมือนตามใจเหมือนสกายอ่ะ
มันจะที่ตักคำใหญ่ๆใหญ่ๆเลย
ง่ายกับเขาแค่นี้
สกายอะไรไม่รู้
แต่เขาไม่นอน
เคี้ยวดิเร็วๆตักใหญ่ๆอ้ากว้างๆ เอาช้อนกวาดเข้า 6-7 ขวบนี่กินข้าวไม่เป็นเหรอ หืม
หลังตรงเหนียวหลังค่อม เออนี่ทำแบบ
ห้ามเล่น กินข้าวกับข้าวเหนียว ไม่อยากกินข้าว อุตส่าห์กินเชียวนะ
ฮะ อะไรนะ
อุตส่าห์กินข้าวอยู่ มันไม่หิว
ไอ้
ตำปลาทู
มันก็อยู่ ได้
เร็วๆ กินเร็วๆ
เขาไม่หลังห้องนะ เขาไม่หลังห้อง
ห้ามเล่น
แล้วหมดแล้ว
เร็วๆ เร็วๆ กินกันเร็วๆ
ก็ยังจะกินอะไรไม่รู้
อ้าว เปิดออกได้ไหม
อ้าว ไหนจบไปเลย
โอ้ย กินดิ หมูนั่นน่ะ ไปหยิบอะไรน่ะ มือไปหยิบทำไม ตักใส่เนื้อหมูน่ะ เห็นไหมหมูน่ะ ไม่กินหมูเหรอ กิน ตักกินให้หมดน่ะ
กินแต่ผัก ไม่ กินแต่ผัก กินแต่หมูจะได้แข็งแรง
เออ มันกินยากนะ ยังไม่ได้ครึ่งเลยเนี่ย ดูเชนตี้จะหมดแล้ว กายยังไม่ได้ครึ่งเลยเนี่ย เอาเร็วๆ เดี๋ยวมีแต่กระดูกเลยนะ เห็นไหมนี่ มีแต่กระดูกเลยนะ
พี่มีแต่แข็งแรง
เออ แล้วจะมีแรงไหมเนี่ย ตักคำใหญ่
ๆ ขนาดยกดัมเบลต้อง สกาย
ผักด้วย
สกายถึงยกดัมเบลต้องใช้สองมือ มันถือไม่ไหว เดี๋ยวใช้มือเดียว
ก็มันไม่มีแรงไง มา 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 ทำไมอ่ะ จะบ้วนออกมาอีกแล้ว กระดาษอยู่ไหนเนี่ย
หนังส้ม มันพี่ส่งหนังส้มเลย
อ่ะ เกลือ อ่ะ เจีย เคี้ยวกินดีๆ ไม่ต้องไปเคี้ยวแงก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 เกินนั้น เออ เอาฟันข้างในนี่เคี้ยวตรงนั้น ข้างในนะ ไม่ใช่เอา เออ ไม่ใช่มาเคี้ยวตรง เอา อันนี้เอา อันนี้เคี้ยวอีกแล้ว เคี้ยวข้างในเนาะ ไม่ใช่เอาตรง ไม่เอาตรงนี้เคี้ยวทำไมอ่ะ เคี้ยวตรงเนี้ย เออ
อีกใกล้จะหมดแล้ว แค่คำเดียว ดูสิยายแจ๊บ
เออ จะหมดแล้วเชนตี้น่ะ
คำสุดท้ายของฉัน
เคี้ยวดีๆ ขอข้าวแล้วกัน อย่าเร่งนะ อย่าเร่งนะ
เราต้องด้วย เราก็อย่างตรงเลย ไป ไป ไป
เร็วๆ จะได้กินเค้ก กินไหมเค้กเนี่ย
เค้กอะไรอ่ะ
ฮะ
อะไร
เค้กไง
เค้กอะไร
เค้กเกิดช็อกโกแลตนั่นแหละ กินให้หมดก่อน
หนูไม่กิน
เออ
หนูไม่กินช็อกโกแลต
เร็วๆ กินเร็วๆ สกายนี่เล่น เคี้ยวดี
ๆ อย่างเดียวที่พี่ไม่กินคือ
เออ
ช็อกโกแลต ฮอตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนั่นแหละ โอ้ย
ไม่นะ คือใส่เกลี้ยงเลย
เออ หมดแล้วเหรอฉันตีนะ สกายยังไม่ได้ครึ่งเลยเนี่ย กินแล้วก็เตรียมเอาเสื่อเอาอะไรไปนอนดูนู่น พี่น้องคะ มาฮอดนี่สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะเด้อ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เร็วๆ บ๊ายบาย ตาโลตาโลบไปเลยพี่น้องเอ้ย ท้องเสีย